สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ผมจะมาแนะนำทีมลงวัวชั้น 8 เนาะ ผมก็คิดว่าหลายๆคนก็อยากลงชั้น 8 แล้ว ชั้น 7 มัน drop แบบ 5 ดาวเยอะกว่า 6 ดาวนะ แต่ผมจากที่ผมฟาร์มมา ชั้น 8 มัน drop 6 ดาวมากกว่าเว้ยทุกคน ก็เลยอยากจะมาแชร์ทีมนะผมมองว่า โอเค ถ้าเราฟาร์มชั้น 8 ได้ อุปกรณ์ 6 ดาวเราจะ มีเยอะมากขึ้นอะดูอุปกรณ์ 6 ดาวผมดิ เยอะไหมล่ะ นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ มันมีส่วนที่ผมขายไปแล้วด้วย เพราะว่ามันเป็นออฟ เนี่ยออฟแบบเนี้ยผมขายทิ้งหมดเลย ออฟที่มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะดูเครื่องป้องกันก็พอมี แต่ก็ขายไปเยอะอยู่นะ ขายไปเยอะอยู่นะ นั่นแหละ มาเดี๋ยวมาดูทีมกันว่า เป็นยังไง แต่ความจริงมันก็เป็นทีมเดิมที่เรามาจากชั้น 7 นะ เป็นทีมเดิมเลยนะครับ แต่ว่า ทางด้านของ พวกเขาเรียกว่าอะไรปลดซีหรือข้ามขีดจำกัดมันจะเยอะขึ้น เพราะว่าผมทำ quest ภารกิจทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ได้บัตรสุ่มตู้ปกติมาผมก็ไปสุ่ม ผมก็เซตตั้งค่าตัว พื้นหลังม่วงเป็นอย่างเงี้ยเป็นสนิปเปอร์เป็น คารอนเป็นแบ็คโรส ไว้นะครับผมแล้วก็เป็น ทางด้านของอีวานอย่างเงี้ย ผมก็ใส่ไว้นะ ผมใส่ไว้ให้มันเพื่อจะมาอัพดาวเล่นตรงนี้ เพราะว่า ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ได้เอสปาด้าง่ายๆแน่ๆเลย <laughs> คือมันได้ยากมากทุกคนเอสปาด้าคือ ผมสุ่มไปแล้วมันไม่ได้อะนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนั้นเนาะ อ่ะทีมมันก็ทรงๆนี้เหมือนเดิมนะครับผมเป็นลาเชลอีวานสนิปเปอร์ แบ็กโรสแล้วก็ แครอนนะครับผม ซึ่งแบ็กโรสอ่ะเวลาที่เราปลดล็อกดาวน์มาไกลๆอย่างเงี้ย damage ได้มันได้เยอะอยู่แล้วครับ แล้วก็ การอัพ skill ตรงนี้ก็ได้ damage เพิ่มมากขึ้น มันสามารถเคลียร์ลูกวัวได้นะ damage เราถึงอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีวาน แนะนำให้ปลดช่องครับผมนี่ ปลดช่องเพิ่มอีกนะครับปลดช่องเพิ่มอีกเพื่อที่จะใส่ของเป็น def เพิ่มให้มันนะครับ เพราะว่าการที่มีมันคือดีมากมันจะมา save ตัวของสนิปเปอร์เราได้ เพราะสนิปเปอร์เราไม่ได้ถึกนะครับทุกคน ส่วนราเชลราเชลก็ยังเป็นเซตเดิมครับ เป็น HP กับอัตราบล็อกนะ ผมยังไม่ได้ปลดเพิ่มหรือ ไม่ได้ทะลุอะไรเพิ่มนะผม คารอนก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ไปไหนคือเน้นยืนนานฮิวไหวๆเฉยๆครับผมสำหรับแครอนเนาะสนิปเปอร์ก็ยังไม่ได้ปลดช่องนะ บอกได้เลยยังไม่ได้ปลดช่องคือ ผมกลัวแค่ว่าผมปลดช่องไว้แล้วอ่ะป้าดามันจะมาคือตอนนี้มันก็ C6 แล้วผมอาจจะปลดช่องแหละ ตอนนี้เพราะว่า มันก็มาไกลแล้ว ซึ่งถ้าผมปลดช่องใช่ไหม ผมสามารถไปลุยด่าน 9เผลอๆได้ด่าน 10 ด้วย เผลอๆได้ด่าน 10 ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าด่าน 10 จะไหวหรือเปล่า มันค่อนข้างที่จะโหด แต่ว่า ความจริงผมสามารถใจเย็นรอเอสปาดาได้ อยู่ที่ด่าน 8 ยังไงก็ drop 6 ดาวอยู่แล้วนะครับ เรามาดู การจัดลำดับ skill นะครับผมก็ เปิดด้วยแบ็กโรสครับ แล้วก็ตามด้วยราเชลนะครับผม แล้วก็ค่อยมายิงนะครับ ให้สนิปเปอร์ยิงเนาะ แล้วก็ตามด้วย heal ของแครอนครับ แล้วก็ เป็น heal ตัวเดียวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้อีวาน buff โลให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สบายนะเอาจริงอ่ะ กดแบบ auto เลย นะครับผม ชั้น 8 auto นะ สบายนะทุกคน คือมันมีโอกาสได้อุปกรณ์ 6 ดาวที่มากขึ้นกว่าชั้น 7 อ่ะ คุณคิดสภาพดิ ผมลง กี่รอบวะ ตอนนั้นลง 24 รอบ ผมได้ 5 ดาวแค่ 5 ชิ้น นอกนั้น 6 ดาวหมดเลย โคตรเวอร์ทุกคน มันเวอร์มากเว้ย เราได้เยอะนะ เอาจริง
น่ารำคาญ
แล้วแทบยังจะไม่ต้องไป
ตายซะให้หมด
ลุ้นกับด่านถัดๆไปเลยอ่ะ แบกรถเคลียร์มา ยิงยิง แล้วก็จะให้ราเชลไปลด damage ของบอสนะครับ ให้มันตีเราเบาลงเนาะ นะเรียบร้อย แล้วก็ให้ sniper ยิงนะครับทีนี้ โอ้ โอ้ sniper ซัด ไปยัง 80,000 อ่ะ มองอาจจะนี้มาแบบเฮ้ย damage มันน้อยจัง แต่มันยื้อได้ทุกคน มันยื้อได้นะครับ มันผ่านนะ อย่าไปมองว่า damage น้อยครับ มองแค่ว่าเรายิงจนตายได้ก็พอ แค่นั้นแหละ ยิงจนบอสจบได้ก็พอครับ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้น แค่ทำได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอีวานที่กลางโลนะ เนี่ย โดนฟาดปุ๊บใช่ไหม อีวานกลางโลก็คือบอสตีไม่เข้ากันนะ โลอีวานคือมันถึกมากทุกคน def 2,000อะดูดิ <laughs> มาแทนเลือดครึ่งนึงอะของ sniper อะ คุณคิดว่ามันโกงไหมล่ะ อีวานทำมาคุ้มนะผมบอกให้ แล้วก็ อีวานเอาไปไต่ด่านสบายมากทุกคน
น่ารำคาญ
ก็คือเปิดเกมมากลางโลก
ตายซะให้หมด
อย่างกับเป็นอมตะทีมเราอะ
เฮ้อ
ถ้าไม่เจอด่านแบบลงท้ายด้วยเลข0จริงๆก็ คงไม่เท่าไหร่ ด่านอื่นๆนะ โอ้ ยิง ยิง sniper ชาร์จ ซัดเปี้ยง 120,000 เจ็บๆเลย <laughs> เจ็บๆเลยบอสโมโห เห็นว่าบอสโมโห เขาหักไปเขานึงอะ <laughs> เขาหักไปเขานึงอะ ดูดิ ไม่ใช่ <laughs> ผมพูดไปงั้นแหละ ผมแค่ไม่อยากให้มันเงียบจนเกินไปเนาะ sniper ยิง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 ไป ก็ถัดไปมันก็จะเป็น heal ของแครอนนะผม คือเนี่ย ยืนต่อได้นะคนเนี่ย แครอน heal ขึ้นทีนี้ เรียบร้อย
ต้นไม้มหัศจรรย์
ฟื้บฟ้าปึ้มเรียบร้อย
โปรดจงรักษา
เห็นไหม <laughs> ยังยืนต่อได้นะคนจนจบอ่ะ sniper ได้ซูม 3 รอบมั้ง ถ้าจำไม่ผิดประมาณ
พลังธรรมชาติเอ๋ยจงมาสถิต
3 รอบ ใช่ น่าจะประมาณ 3 รอบ แล้วถัดไปบอสตะโกน
ฆ่าซะเลยดีไหม
แต่ความจริง damage ถ้าปิดใน2รอบได้มันจะเร็วกว่านี้นะเพราะว่ามันก็ลงได้อะตอนนี้ ดูดิ
น่ารำคาญ ตายซะให้หมด
นะ เห็นไหม ปึ๊บ ฟึบฟับฟึบฟับ ต่อให้ sniper ตายเราก็ยัง มีคนตัวอื่นเล่นได้อยู่นะทุกคน นะ
จงเริงระบำ
แต่บางเกม sniper ไม่ตายนะเอาจริง
อย่างงดงาม
ถ้าไม่โดนโฟกัสหนักเหมือนเกมนี้ก็ผ่านได้เหมือนเดิม แต่มันก็ผ่านเหมือนเดิมทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมตัวอื่นเราก็มี damage อีวานกลางโล ปั๊บ <laughs> หลุดเลยทุกคนนะเห็นไหม สุดปะล่ะ อ่ะของ5ดาวซะงั้นโอ้โห ไม่เป็นไรก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับทีมการ ลงเรดวัวชั้น8เนาะ คือเราก็ทำจากชั้น7นั่นแหละ เป็นตัวเดิมจากชั้น7เลยเราไม่จำเป็นต้อง ไปทำอะไรเพิ่มเนาะก็แค่แบบ อัพพวกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไอ้พวก C1 C2 มันนะเนี่ย นี่ก็ C5 C5 อันนี้ C4 เองนะผม แล้วก็จะเป็นทางด้านของราเชลก็ ไม่ได้บวกอะไรขึ้นเพิ่มก็ ตัวอื่นก็แค่นี้ครับผม อย่างมากก็แค่อัพ skill อย่างน้อยก็อัพ skill ให้มาลง skill 2กับ skill passive ก็ได้ครับอีวานแต่ผมมันออกอันนี้อันแรกอันที่2ออกอันนี้ <laughs> ผมก็เลยเหมาเลย <laughs> จบที่เหมานะแบ็คโรดก็เหมือนกันครั้งแรกออกอันนี้ครั้งที่2 ออกอันนี้ที่ผมจะได้แค่นี้กับนี่โอ้โห
ฝังในหัวใจเธอ
โคตรท้อ แต่ sniper ดี sniper ดีที่ว่ามันออก <laughs> มาอย่างนี้เลยนะครับผมถือว่าดวงดีอยู่ <laughs> นั่นแหละครับผม ก็ จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทีมวัวชั้น8 auto เนาะ auto แบบสบายเลยอะปล่อยชิวอะตอนนี้ปล่อยชิวเลยอะ รอแค่แบบฟาร์มของ6ดาวตึงๆมาใส่ให้ตัวละครเราเพิ่มขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปนั่งคัดของอีกต้องไปขายเยอะเลยดูดิ <laughs> ต้องไปขายเยอะเลยทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันเพียงเฮ้ยก่อนลาแนะนำนะครับแนะนำสำหรับตู้ปกติตรงนี้ใช่ไหมลิสต์ที่ต้องการอ่ะผมอ่ะ อยากแนะนำว่าให้ใส่เป็นประมาณนี้ก่อนอย่างเรายังไม่ได้เอสปาด้าใช่ไหมเนี่ยยัด sniper ลงมาด้วยคือเอามันมาอัพให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ให้มันได้ C เยอะๆแบบข้ามขีดจำกัดเยอะๆมันจะได้มี damage ในการเล่นนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เริ่มวางแผนปั้นยูอีละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้น C6 มาแล้ว นะครับผม ประมาณนั้นแล้วกันนะครับก็แนะนำประมาณนี้ ก็ลาเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้ชอบเลยกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจครับผมสวัสดีครับ